คุณเป็นสายสร้างวิดีโอสั้นนะครับ หรือว่าคุณทำ YouTube Shorts นะครับ คุณสามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับทุกคน วันนี้อัปเดตนะครับ เป็นวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ ปี 2021 นะครับ มันเป็นยังไงและคุณจะสร้างรายได้ได้ยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องออนไลน์กับคุณนะครับ ช่องนี้นะครับจะสอนให้คุณสร้าง traffic นะครับหรือว่าผู้ชมนะครับแล้วเปลี่ยน traffic ตรงนี้ครับไปเป็นรายได้ครับและในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการทำ YouTube Shorts แล้วมันได้เงินแล้วครับทุกคน ล่าสุดนะครับ YouTube ได้ออกมาครับสร้าง YouTube Shorts Fund นะครับหรือว่าเงินทุนครับสำหรับ YouTube Shorts สำหรับคนที่สร้างวิดีโอสั้นบน YouTube โดยเฉพาะนะครับโดยมีเงินทุนกว่า 100 ล้าน US ดอลลาร์เลยทีเดียวครับแล้วคุณจะมีสิทธิ์ได้เงินจาก YouTube Shorts Fund ได้ยังไง ข้อแรกเลยนะครับคุณจะต้องเคยโพสต์คลิปวิดีโอสั้นลงไปใน YouTube Shorts ครับย้อนหลังไป 180 วันต้องเคยโพสต์ลงไป 1 คลิปครับ2ครับคือช่องของคุณโดยรวมเนี่ยครับจะต้องปฏิบัติตามกฎครับและ guideline ของทาง YouTube ครับคือเขามีข้อกำหนดอะไรมาเนี่ยครับคือคุณจะต้องทำตามที่เขากำหนดไว้ครับไม่ใช่ว่าไปผิดกฎของเขานะครับข้อ3ครับคลิปวิดีโอที่คุณโพสต์ลงไปนะครับมันต้องไม่มีลายน้ำนะครับจากแพลตฟอร์มอื่นๆบางคนนะครับเล่น TikTok นะครับแล้วไปดาวน์โหลดคลิป TikTok มาแล้วมาโพสต์ใน YouTube Shorts เลยแบบนี้ครับไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติดลายน้ำ TikTok คุณจะต้องไปลบลายน้ำนั้นออกก่อนนะครับซึ่งวิธีการก็ทำง่ายๆนะครับคุณก็แค่ไปที่เว็บไซต์นี้ครับ SnapTik นะครับคราวนี้คุณก็สามารถเอาลิงก์ที่คุณจะดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดผ่านลิงก์ตัวนั้นได้แล้วนะครับเซฟมันมาครับมันก็จะสามารถเอามาโพสต์ได้โดยไม่มีลายน้ำนะครับนอกจากนี้ครับคุณไม่สามารถนะครับที่จะเอาคลิปนะครับของคนอื่นที่ติดลิขสิทธิ์อย่างเช่นหนังเพลงนะครับหรือว่าคลิปของคนอื่นๆเองอะครับที่อยู่บนแพลตฟอร์มอื่นเอามาลงในช่อง YouTube Shorts ของคุณครับเพราะว่ามันผิดลิขสิทธิ์นะครับดังนั้นไม่สามารถทำได้และคุณจะไม่ได้เงินครับนอกจากนี้นะครับคนที่จะสามารถได้เงินจากทาง YouTube Shorts Fund เนี่ยนะครับจะต้องอยู่ในประเทศที่เขากำหนดเอาไว้ครับซึ่งข่าวดีก็คือประเทศไทยก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยครับและที่สำคัญเลยนะครับคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับมันเหมือนกันครับถ้าหากคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สร้าง YouTube Shorts นะครับให้มีการปฏิสัมพันธ์มี engagement สูงๆแบบนี้ครับคุณก็สามารถมีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลตรงนั้นด้วยครับข้อกำหนดสุดท้ายนะครับก็คือคุณจะต้องมีอายุมากกว่า 13 ปีนะครับหรือในบางประเทศนะครับจะต้องมีอายุมากกว่า 18 ปีนะครับเพื่อที่จะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมตรงนั้นได้ครับผมอยากให้ทุกคนนะครับขีดดอกจันตัวโตๆนะครับว่าคุณจะสามารถเข้าร่วมนะครับ YouTube Shorts Fund ได้นะครับไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเข้าร่วม YouTube Partner Program นะครับหมายความว่าถ้าหากคุณยังไม่มีผู้ติดตามเลยนะครับคุณก็สามารถได้รับเงินรางวัลจาก YouTube Shorts Fund ได้เหมือนกันครับถือว่าเป็นข้อที่ดีมากๆเลยนะทุกคนใครที่เริ่มต้นใหม่ใน YouTube ในปี 2021 แบบนี้ครับมาเริ่มต้นจาก YouTube Shorts ก่อนก็ได้ครับไม่ต้องไปนั่งทำ YouTube แบบยาวๆแล้วก็เพิ่มผู้ติดตาม Subscriber 1,000 Subscribers แล้วก็เพิ่มคนดู 4,000 ชั่วโมงแบบนี้ครับมันจะยากไป เรามาเริ่มต้นจาก YouTube Shorts ก็ได้เหมือนกัน คุณอาจจะมีคำถามว่าแล้วฉันจะได้เงินจาก YouTube Shorts Fund ได้ยังไง ผมบอกเลยว่าทุกๆต้นเดือนนะครับ มันจะมีอีเมลส่งไปให้คุณครับ มันจะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ คุณสามารถดูนะครับ เขาจะประกาศครับบอกว่าเดือนนี้คุณได้รับรางวัลจาก YouTube Shorts Fund เป็นเงินเท่านี้นะครับ ซึ่งเขาบอกไว้เลยว่าเราครีเอเตอร์นะครับผู้มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ สามารถสร้างรายได้นะครับ ประมาณ 100 US ดอลลาร์ถึง 10,000 US ดอลลาร์นะครับต่อเดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณ ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ ขึ้นอยู่กับ engagement ของวิดีโอนะครับ ตรงนี้เขาไปคิดมานะครับ เขาจะมาบอกคุณว่าเฮ้ยคุณได้เท่าไหร่ต่อเดือนครับถ้าหากคุณได้อีเมลตรงนั้นแล้วนะครับ อย่ามัวแต่ตื่นเต้นนะทุกคน คุณจะต้องกดเคลมนะครับ อ้างสิทธิ์นะครับ เพื่อที่จะได้รับรายได้ตรงนั้นด้วยนะครับ มันจะส่งไปทางอีเมลถูกต้องไหม หลังจากนั้นเนี่ยตัวเงินนะครับ มันจะเข้า Google AdSense ของคุณนะครับ ดังนั้นใครยังไม่มี Google AdSense นะ คุณก็ต้องไปสร้างด้วยนะครับ กันมาถึงตรงนี้เป็นไงกันบ้างครับ คุณมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ คุณก็ดึงความคิดสร้างสรรค์ของคุณออกมาครับ สร้างคลิปวิดีโอสั้นครับ ความยาว 15 วิถึง 60 วินะครับ แล้วก็พยายามใส่ความแตกต่างลงไปในคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ผมเชื่อเลยนะว่าคุณก็สามารถได้รับรายได้จาก YouTube Shorts Fund ได้เหมือนกันครับ แค่พยายามนะสร้างความแตกต่างให้วิดีโอของคุณอ่ะมันไวรัลบน YouTube Shorts นะครับ คราวนี้แหละคุณได้รับรางวัลได้รับเงิน เพื่อเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งได้เลยครับ ผมขอถามคุณว่าคุณได้เริ่มต้นทำ YouTube Shorts หรือยังครับ ถ้าหากเริ่มต้นทำแล้วนะ พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์หน่อยว่าคุณทำเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวผมจะไปแอบดูด้วยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่าคุณจะต้องกด subscribe ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมกดติดกระดิ่งด้วยทุกคน เพราะว่าผมจะได้เอาคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ มาแจ้งให้คุณทราบนะครับทุกๆอาทิตย์เลยนะครับ ยังไงเจอกันเป็นคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ